กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายวุฒิชัยกิติธเนศวร นะครับประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย คณะกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบ จากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย มีหน้าที่และอำนาจ ตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อที่เก้าสิบวงเล็บที่ยี่สิบเอ็ด ในการกระทำกิจการ พิจารณาสอบหาข้อเท็จจริง หรือศึกษาเรื่องใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการและมาตรการ ในการป้องกันภัยธรรมชาติและสาธารณภัย การแจ้งเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติ การฟื้นฟูหลังเกิดธรรมชาติ ภัยธรรมชาติและสาธารณภัย การพัฒนามาตรการในการป้องกัน ภัยธรรมชาติและสาธารณภัย รวมทั้งติดตามการให้ความช่วยเหลือและดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยดังกล่าว ซึ่งคณะกรรมาธิการคณะนี้ประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากสัดส่วนของพรรคการเมืองต่างๆจำนวนทั้งสิ้นสิบห้าท่าน การดำเนินงาน เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย ประสบปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีค่าสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง อันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน คณะกรรมาธิการจึงตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อันอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการจึงมีมติตั้งคณะอนุกรรมาธิการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางและมาตรการในการป้องกัน แก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ และอนามัยของพี่น้องประชาชนรวมทั้งติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวพร้อมทั้งเสนอความเห็นเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขและข้อเสนอแนะต่างๆ โดยมีอนุกรรมาธิการ ทั้งหมดสิบท่านซึ่งมาจากสัดส่วนต่างๆประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นักวิชาการอันเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และความเชี่ยวชาญ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีนายกันพงษ์จงสุธามณี ทำหน้าที่ประธานคณะอนุกรรมาธิการ มีกรอบระยะเวลาในการพิจารณาศึกษา เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม คณะอนุกรรมาธิการได้พิจารณา ศึกษาเรื่องดังกล่าวและจัดทำรายงานผลการพิจารณาศึกษา เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมาธิการซึ่งคณะกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วและมีมติเห็นชอบ ให้ดำเนินการนำเสนอต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้กระผมขออนุญาต ให้ประธาน คณะอนุกรรมาธิการเป็นผู้ชี้แจง ในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปครับ